โอเคครับก็สวัสดีท่านที่ชอบเกม The Sims 4 ครับ ก็วันนี้ก็ จะมาออกแบบ Studio ในอนาคตของผมนี่เองนะครับผม ก็จะเป็นไงไปรับชมกันเลยครับ ก็เดี๋ยวเร่งเวลากันเลยไปเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับผม
Here we go.
Invincible.
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการสร้างStudio เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่มันก็ได้ประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับผม โอ้ยแต่เสียดายไอ้ตรงแถบตรงเนี้ย แถบตรงเนี้ยไม่รู้เอาออกไงก็ไม่รู้นะ โอเคฮะ ปิดได้ตรงนี้ก็โอเคแล้วเนี่ย โอเคอะไรประมาณนี้แหละนะ นี่ฮะ ก็ได้ไปประมาณนี้ครับ Studio ของผมนี่เองนะฮะ หมายถึง Studio ช่องผมนะฮะ ก็ได้ไปประมาณนี้ฮะ นี่ฮะ ข้างหน้าเลยก็คือ โอเค เดี๋ยวพาทัวร์กันเลยฮะ ข้างหน้าไอ้นี้เลยก็คือเป็น ที่จอดรถสำหรับทีมงาน แล้วก็เอาไว้จอดรถ แล้วก็ที่จอดรถส่วนตัวผมด้วยนะฮะ นี่ 5 คันอย่างนี้เลยฮะ นี่ฮะ นี่ที่ผมใส่รถเป็นอย่างนี้เพราะว่าใน The Sims 4นี้ก็ ไม่มีรถยนต์ครับผม มีแต่รถอย่างนี้ฮะ ก็เลยเอามาวางไว้ก่อนนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นที่แบบที่จอดมอไซค์นะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นทางปึ๊บ ก็จะเป็นโรงจอดรถกาลัด สำหรับ รถช่องนะฮะผม
Wow.
นี่ก็มีรถกระบะกับรถ SUV อย่างนี้ฮะนี่ อันนี้ก็จริงๆผมก็จะทำเป็นประตูกาลาดนะฮะแต่ไม่มี แต่ The Sims 4ก็ไม่มีผมก็ใส่อย่างนี้ไปก่อนนะฮะ นี่ ภายนอกยังไม่หมดฮะ นี่ก็จะมี สวนหย่อมนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้ฮะเอาไว้แบบนั่งปาร์ตี้หรือหมูกระทะกันได้ฮะโอ้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มลำโพงนะฮะ เผื่อจะเปิดเพลงอะไรอย่างเงี้ยฮะ ลำโพงเล็กๆไปฮะนี่ประมาณนี้ฮะ คือจะทำหมูกระทะหรือปาร์ตี้กันอย่างเงี้ย ก็ ทำกันตรงนี้ได้ฮะ เป็นประมาณนี้มีสระว่ายน้ำด้วยฮะผม
Wow.
นี่ประมาณนี้ โอเคภายนอกก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะต่อไปไปดูภายในกันบ้างครับ นี่ภายในก็จะเป็นเข้ามาก็จะมีห้องระเบียงแบบนี้ครับนี่ แล้วก็มี ชั้นวางหนังสือแต่ในความเป็นจริงก็ผมก็เอามาใช้แบบ เอาไว้เก็บกล้องเก็บอุปกรณ์การถ่ายทำนะครับผมก็จะวางไว้ตรงนี้ฮะ
Wow.
ส่วนเข้ามาด้านขวามือก็ นี่ก็จะมีแบบ ห้องอัดเสียงนะฮะหรือห้องทำเพลง สำหรับช่อง Music SC Studio นี่เองนะครับผม ก็ประมาณนี้ฮะ นี่ อันนี้คือห้องทำเพลงกับคอมพิวเตอร์นะฮะ ส่วนห้องดนตรีก็อยู่นี่ครับนี่ก็มีเปียโนมี กีตาร์มีเครื่องสายฮะอันนี้ฮะ แต่เปียโนก็จริงๆผมก็ไม่ได้วางเปียโนแกนอย่างนี้หรอก ผมก็วางเป็นเปียโนไฟฟ้าก็พอแล้วนะเพราะว่า เปียโนแบบเนี้ยราคามันก็ประมาณน่าจะหลักล้านนะฮะ นี่ฮะก็เป็นประมาณนี้ครับ ห้องทำเพลงสำหรับช่อง SC Studio นะฮะ เป็นประมาณนี้ครับแล้วก็มีแบบคอมพิวเตอร์ทำเพลงแล้วก็มี อันนี้จริงๆเดี๋ยวผมว่าจะไปวางมิกเซอร์นะฮะผม นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะนี่ แล้วก็พอเดินตรงไปปุ๊บ ไม่ใช่ดิ ก็ หลังจากที่ห้อง ทำเพลงสับช่อง SC Studio เสร็จแล้วครับผมก็ ออกมาครับ ก็ เดินตรงไปปุ๊บก็จะมีแบบห้องครัวนะครับผม สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยฮะเพราะถ้าไม่มีนี่ อดข้าวอดน้ำกันตายนะฮะผม นี่ก็จะมี2ฝั่งคือฝั่งนี้ก็เอาไปใช้แบบทำอาหารส่วนตัวนะฮะ ทำอาหารกินในชีวิตประจำวันนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น สำหรับ ทำคลิปทำอาหารนี่เองนะครับผม
Wow.
นี่ประมาณนี้ฮะ ส่วนตัวนี้ก็เอาไว้ใช้แบบถ่ายทำรายการนะฮะผม นี่ก็เป็นประมาณนี้ฮะ นี่ไม่รู้จะทำอาหารกันได้หรือเปล่าไม่รู้ นะครับผม นี่อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะครับผมเป็นประมาณนี้ นี่ เสร็จไปแล้วครับห้องครัว ต่อไปก็ห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องรับแขกครับผม นี่ เป็นประมาณนี้เลยนี่ มีทีวีมีลำโพงมีโต๊ะมี โซฟา มี ตู้หนังสือแต่ในความเป็นจริงก็ผมเอาไว้วางแบบ พวกโมเดลอนิเมะอะไรต่างๆนะครับผม แต่ผมวางเป็นหนังสือแทนไปก่อนนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้ฮะนี่
Wow.
นะครับผม สำหรับห้องดูทีวี ห้องนั่งเล่นนะฮะ ส่วนตรงกลางนี้ก็จะเป็นที่ออกกำลังกายครับผม ก็ ออกกำลังกายก็ได้ฮะ นี่ส่วนด้านหลังนี้ก็จะมีแบบ มีห้องน้ำชายกับห้องน้ำหญิงแยกกันนะฮะผม คือแบบแขกมาอย่างเงี้ย นะครับผม ก็เดี๋ยวดูห้องน้ำชายก่อนเลยนี่ห้องน้ำชายนี่ ก็ไปออกเป็นสีดำแบบนี้ครับผม นี่ ส้วมสีดำไม่รู้จะมีขายในชีวิตจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าไม่มีก็ต้องพ่นสีเอาอะ ต้องใช้สเปรย์ทาสีเอานะ โอเคขอเปลี่ยนสีนิดนึงฮะ โอเค นี่ทิชชู่จะอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีแบบที่อาบตรงนี้อาบน้ำ มีอาบน้ำนะโอ้โหลืม
Oh no!
ใส่กำแพงตรงนี้ฮะผม เดี๋ยวโอเคฮะ ทั้งห้องน้ำชายทั้งห้องน้ำหญิงเลยฮะผมลืม เพราะว่าเพิ่งมาแก้นะฮะ โอเคเรียบร้อยฮะ นี่ก็เป็นประมาณนี้ครับห้องน้ำชาย นี่มีโถตุ้งโถส้วมมี ที่อาบน้ำมีอ่างล้างหน้าประมาณนี้ฮะ มีทิชชู่ด้วยครับผม นี่ นะฮะ โอเคต่อไปกันเลย ต่อไปก็ห้องน้ำหญิงฮะนี่มีโถส้วมมีอ่างล้างหน้ามีที่อาบน้ำเหมือนกันนะฮะ ก็เหมือนกับห้อง ก็สไตล์เดียวกับห้องน้ำผู้ชายนี่ฮะ ก็เป็นประมาณนี้ฮะ แต่ห้องน้ำผู้หญิงนะฮะ ก็ ถ้าเกิดในคนใน Studio นี้ Studio เนี้ยแบบปวดขี้ทางบ้านก็ ขี้ตรงห้องนี้ได้แล้วก็ขี้ห้องน้ำผู้หญิงได้ ก็คงไม่มีใครว่าหรอกมั้งนะ แล้วก็ขี้ข้างบนได้นะครับผม ห้องน้ำข้างบนก็มีนะครับผม ก็หมดไปแล้วครับกับชั้นแรกนะฮะ ต่อไปก็ชั้น2นะครับผม นี่ชั้น2ก็เป็นประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวพอขึ้นมาก็จะมีแบบโซฟาให้นั่ง นะครับผม ก็รู้ไป ว่าทำไมผมต้องมีโซฟาเพราะมี มุมอ่านหนังสือตรงนี้นะครับผมนี่ประมาณนี้ฮะ ย้ายได้ไหมย้ายไม่ได้ฮะ ก็จากเหตุที่ผมวางตู้ชั้นหนังสือไว้ตรงนี้เพราะว่า เผื่อใครแบบ มีแบบพวกมังงะอนิเมะอะไรเงี้ยก็สามารถ เอามาอ่านกันได้ฮะสามารถมาเก็บตรงนี้ได้แล้วก็อ่านกันได้ครับผม
Wow.
สำหรับใครที่มีแบบพวก มังงะอย่างเงี้ยฮะ พวกหนังสือมังงะอนิเมะอะไรประมาณนั้นฮะ ก็อ่านกันได้ฮะ นี่แล้วก็มีตรงโซฟาอ่านหนังสือนะฮะนี่ประมาณนี้ฮะ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นระเบียงนะผมโอ้เล่นหมากฮอสกันชิวๆได้แล้วก็วาดรูปกันได้นะฮะ นี่ก็เป็นประมาณนี้ฮะ โอเคด้านซ้ายมือผมนี่ห้องรีวิวของนะฮะนี่ก็จะมีแบบกรีนสกรีนนี่เองนะฮะ แล้วก็มีแบบมีเก้าอี้มีโต๊ะรีวิวของนะฮะก็เป็นประมาณนี้ฮะ ห้องรีวิวของ แล้วก็ หลังโซฟานี้ก็จะเป็นห้องน้ำข้างบนนะฮะนี่ก็เป็นประมาณนี้ฮะ ทิชชู่อยู่นี่ฮะโรงแรมหน้าก็แบบแต่งแบบธรรมดานะฮะผม เพราะว่าเป็นห้องน้ำที่แบบ ใช้ส่วนตัวนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือว่าผม ก็จะเป็นการใช้ส่วนตัวนะครับผม เดี๋ยวผมว่าจะใส่ตู้หนังสือเพิ่มตรงห้อง แคสเกมผมนะฮะ ห้องตรงนี้ฮะ ก็เอาไว้ใช้แบบ เผื่อจะหยิบขนมกันอะไรเงี้ยผม แบบเผื่อจะหยิบขนมกินจะได้ไม่ต้องมาลงข้างล่างนะผม แป๊บหนึ่งนะผมหาห้องครัวโอเคห้องครัวอยู่นี่ฮะ นี่ฮะเผื่อใครจะหยิบขนมกินอะไรกินกันได้ฮะ
Wow.
แล้วก็มีเคาน์เตอร์เผื่อแบบมีอาหารเวฟนะฮะ เผื่อแบบซื้ออาหารเซเว่นมาอะไรประมาณนั้นนะฮะ ไมโครเวฟนะฮะ แล้วก็มี เครื่องชงกาแฟที่สำคัญเผื่อแก้ง่วงนะฮะ นี่แล้วก็ที่ล้างจานนะฮะ แล้วก็ ถังขยะด้วยกันเผื่อแบบ กินอาหารเซเว่นเสร็จต้องทิ้งด้วยนะฮะ ถ้าไม่มีนี่ไม่ได้นะผม นี่ก็เป็นประมาณนี้ฮะ อ๋อ อันนี้ใช้ได้แบบพวกของเย็นๆนะฮะ ก็ต้องใส่แบบพวกขนมกรอบๆด้วยนะฮะผม มันต้องมีชั้นล็อกเกอร์แบบใส่ขนมกรอบๆด้วยนะฮะ ก็ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นตู้ชั้นวางหนังสือแทนนะผม เพราะว่า ใน The Sims 4 นี้ก็ ไม่มีชั้นล็อกเกอร์แบบชั้นล็อกเกอร์เปล่าๆแบบในบล็อกเบิร์กนะฮะ
Oh no!
นี่ นะครับผม ในความเป็นจริงก็เดี๋ยวว่าจะใส่เป็น ชั้นขนมนี่เองนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้ฮะ ก็ ใครที่หิวหรือใครที่ซื้ออาหารเซเว่นมาอย่างเงี้ย ก็สามารถมากินกันได้ครับผมกับทีมงานแล้วก็ผมนะฮะ
Wow.
ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ นี่ นะครับผม สำหรับห้องครัว สำหรับแบบห้องครัวที่ สำหรับคนที่ซื้ออาหารเซเว่นมาหรือซื้อขนมมาอย่างเงี้ย ก็เก็บไว้ตรงนี้ได้ครับ ก็มากินร่วมกันนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะแบ่งเป็น5ห้องก็คือ ห้องเล่นเกมนี่เอง แล้วก็เป็นแบบห้องเล่นเกมทีมงานแล้วก็ผมที่เองนะฮะ
Wow.
อุ้ยลืมใส่โซฟาตรงนั้นอีก โอ้โห ตายแล้วฮะ
Oh no!
โอเคฮะ นี่อันนี้เป็น อันนี้ก็รวมถึงห้องแคสเกมของผมด้วยฮะ นี่ก็จะเป็น 5 ห้องประมาณนี้ นี่ แล้วก็ มี มีคอมพิวเตอร์ ห้องละ1เครื่องมีโต๊ะ ละ1แบบห้องละ1โต๊ะนะฮะผม ห้องละ1ตัวนะฮะผมแล้วก็มีก็ห้องละ1ตัวนะฮะ แล้วก็มีแบบโซฟา ห้องละ1ตัวนะฮะเอาไว้แบบเผื่อเหนื่อยแบบสามารถยิ้มกันได้ฮะ นี่ก็เป็นประมาณนี้ฮะ นี่ โอเคต่อไปห้องสุดท้ายแล้วนะ ก็จะเป็น ห้องนอนผมกับห้องทีมงานนะฮะนี่อันนี้ห้องนอนส่วนตัวผมนี่เองนะฮะ ก็จะมีแบบมีโน้ตบุ๊ก เอาไว้เล่นเกมแบบดึกๆดื่นๆนะฮะ หรือแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าโอ้โหลืมตู้เสื้อผ้าทีมงานอีกโอ้โหตายแล้วนะผม
Oh no!
ตายแล้วผมลืมตู้เสื้อผ้าทีมงานโอ้โหผมลืมไม่ไงไม่รู้นะฮะ จะให้ทีมงานแก้ผ้าออกมาหรือไงเนี่ยโอ้โหตายแล้วนะฮะ เฮ้ยผมว่าขอเปลี่ยนเป็นโต๊ะอันนั้นดีกว่า แบบตายแล้วครับผม ผมลืมตู้เสื้อผ้าทีมงานจะให้ทีมงานออกมา แก้ผ้ายังไงไม่รู้เนี่ย โอ้โหไม่รู้จะให้ทีมงานออกมาแก้ผ้าทำงานยังไงไม่รู้นะ ไม่มีตู้เสื้อผ้า ส่วนโต๊ะก็เอาเป็นโต๊ะแบบอันนี้ก็พอแล้วนะ โต๊ะแบบตัวเดียวนะฮะ เอาออกมาได้ติดหน้าต่างอีกนะฮะ วางมั่วกันแล้วเนี่ยนะ ซึ่งถ้าเกิด ของซิมก็ไม่น่าจะ แบบอันนั้นได้นะฮะ ซิมไม่น่าจะไปนอนได้นะครับผม ถ้าได้ทางแต่ซิม โอเคฮะก็เป็นประมาณนี้ฮะ เฮ้ยผมว่าเปลี่ยนตู้ดีกว่า เอาเป็นตู้นี้ฮะ นี่ตู้นี้ฮะ นี่มันต้องอย่างนี้ฮะ อาจจะกินพื้นที่ไม่มากเท่าไหร่นะฮะ โอเคฮะ เป็นประมาณนี้ฮะ ตายแล้วก็อีวางมันมั่วซั่วมาเลย
Oh no!
โอ้โห ตายแล้วก็อีวางมันมั่วซั่วเลยนะฮะ เอาตู้เดียวก็พอแล้วนะ ตู้เดียวก็พอแล้วกันนะฮะ ผมก็มั่วซั่วหมดเลย โอเค ประมาณนี้ฮะผม นี่ อันนี้ห้องนอนทีมงานผมนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นห้องนอนส่วนตัวผม นี่ ประมาณนี้ฮะ โอเค เป็นประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ถ้ามีมาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะครับที่ขอลาไปก่อนครับ บาย